สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้กำลังจะสอนเรียนช่างนุชอุดรธานีหรือว่านุชสวีเดนนะ เมียฝรั่ง
นั่นเอาอีกแล้ว
วันนี้เราจะมาเรียนตัดผมทรง undercut นะครับ แบ่งผม ขึ้นไปเลยถึงจุดเถิกนะครับเนี่ยทั้งหมดเก็บไว้ให้หมดนะ ทรงนะครับที่ในแบบเข้ามาเนี่ยเขาจะมาเป็น undercut อยู่แล้วแต่มันยาวนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เราจะขึ้นทรงครับเป็นรองทรงกลางนะ ใช้รองฟันนะครับ ปัตตาเลี่ยนใช้รองฟันเบอร์ สามนะครับเดี๋ยวเบอร์สามมา ใช้รองฟันเบอร์สามถ่ายขึ้นไปครับ ตัดผมอ่ะอย่าลืมนะครับจับหวีด้วยนะครับหวีอย่าขาดมือนะ ต้องจับหวีตัดตลอดนะครับ ถ่ายไปเลยครับ ถ่ายไปเลย เอาละตรงๆถ่ายตรงๆ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาถ่ายขึ้นไป ถ่ายไปเลยครับถ่ายไป เอาเบอร์สามเปิดขึ้นทรงไปก่อน หากรอบทรงก่อน ดี ดีนะครับ นะครับดีครับถ่ายขึ้นไป ถ่ายมันขาดนะมันไม่ขาดกรอบทรง ไหลขึ้นไปเนี่ย มันขาดขาด ขึ้นไป ให้ให้กรอบทรงขาดแบบนี้ ดีค่อยๆเคลื่อนมา หรือเราจะปรับเป็นรองทรงสูงก็ได้นะ เราสามารถปรับกรอบทรงให้มันสูงให้มันต่ำให้มันกลางได้ตามที่ ตกลงลูกค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้กรอบทรงวิ่งมาวิ่งรูปตัวยูมา ไหลขึ้นไปเลย ไหลขึ้นไปเลย อ่ะ นั่นแหละ นี่ คือด้านข้างเราสามารถเปิดเป็นรองทรงกลางด้านหลังเป็นเป็นทุยสูงก็ได้นะแล้วแต่เราออกแบบให้ลูกค้านะครับเอาละมาด้านข้างเลย ไปไปนั่นแหละดีแล้วครับ ดีถ่ายขึ้นไป ถ่ายขึ้นไปสไลด์สไลด์ขึ้นไป นั่นแหละดียกมุมด้านซ้ายขึ้นเล็กน้อย ไปไปตัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลย นะเราต้องรู้ว่ากรอบทรงเราอยู่แค่นี้ไม่เกินจุดขมับ ตรงๆไปตรงๆขึ้นไปเลย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะกรอบทรงอยู่นี่ เอาไถ ดี เอาทีนี้เราลองทำเบอร์สองมา ไถบริเวณกลางๆทรงตรงนี้ไถ
อุ้ยโทษลูก
เอาไปตรงกลาง อ่ะ นั่นแหละไปเดินไปตรงกลางๆเลย ตรงกลาง ไถเบอร์สองเชื่อมกับเบอร์สามนั่นแหละ เน้นรองฟันอย่างเดียวทรงนี้เบอร์นี้ ชั่วโมงนี้ นักเรียนใหม่ใช้รองฟันเยอะๆ เอาไปใช้งานแบบด่วนๆไม่เน้นเปิดร้านเน้นตัดให้สั้น ดีนั่นแหละไปกลางๆทรงนะเชื่อมกับเบอร์สาม เดินไปดี นี่ ถอยไป ถอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาย้ำให้มันกลืนกลืนกับเบอร์สามอ่ะ เอาพอไปเอาเบอร์หนึ่งครึ่งมา จอนขึ้นมา ตวัดตวัดเชื่อมเชื่อมกับเบอร์หนึ่ง เบอร์เบอร์เบอร์สองเลย ดีครับตวัดขึ้นไปเลยครับเชื่อมกับเบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่ง ครึ่ง มันเชื่อมเออ ตวัดตวัดขึ้นไปเลยไป รอบศีรษะเลยครับ เราจะใช้รองฟันอยู่ทั้งหมดประมาณ
พรุ่งนี้ค่อยบอกแล้วกัน
เบอร์ห้าห้าเบอร์นะ กำลังนับอยู่ว่าใช้กี่เบอร์ทั้งหมดห้าเบอร์นะ
ใช่ เขาเรียกว่ากินยาชนิดเดียวกันที่เขาให้เรา
ถูกถูกตัวอะไรเงี้ยเรียกว่าถูกตัวละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็บอกแล้วกัน
ใช้รองฟันห้าเบอร์จะจำได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้
อาจารย์นี่ตรงอะไร
อะไรครับมันคือรองทรงสูง
อาจารย์ยังไม่สอนเรียนเลยอ่ะ
ก็มาดูดิดูด้วยกัน ดูเลยเนี่ย
อุ้ย เขามีไอ้อะไรนะ
จะยังเอาเบอร์หนึ่งมา
ยังไม่เรียนเรียนแค่สามตรงเอง
โอ้ยโทษลูก ไปโดน
เน้นตรงนี้เน้นตรงนี้เบอร์หนึ่งครึ่งเน้นตรงนี้ตรงกลางเนี่ย เน้นตรงกลางมันเชื่อมกับ เบอร์สองเนี่ยพับหูลง ไถไขว้หู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไถเน้นตรงนี้ไม่ต้องไปเน้นจอนไม่ต้องไปเน้นตีนผมเพราะมันไม่โดนอยู่แล้วเพราะมันเดี๋ยวเอาเบอร์หนึ่งมาซ้ำอยู่แล้วเนี่ย ดี เชื่อม เออนั่นแหละ ดีตะแคงตะแคงเออ ดี ไปไป ของขมับตรงนี้ดำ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 เบอร์หนึ่งครึ่ง พอพอเบอร์หนึ่งมา เดี๋ยวตีนผมตะวันขึ้นไปเส้นหนึ่ง ขวาตรงตรงซ้ายเอา ทำเองตะวันขึ้นไปเส้นหนึ่ง ดีพอพับหู ดีดีดีไปรอบหัวเลยตีนผมอย่างเดียวตะวัดขึ้นไปเลยเส้นหนึ่ง ไปเชื่อมกับเบอร์อะไรครับ ตอบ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 
หนึ่งจุดห้าค่ะหนึ่งจุดห้า
เดี๋ยว มาเดินก้าวขาครับก้าวขาขาจะตายก้าวขาตวัดไป ดี ดีหัวเนี่ยถ้าพี่ถ้าพี่นุชไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวมันรอเสียบแล้วนะพี่
ค่ะเดี๋ยวค่อยให้เขาเสียบ
เขาไม่ใช่ลูกชิ้นพี่มันเสียบไม่ได้
เรามาลายแทงนะ
เพียงอะไร
เอาเมียแท่งอันเมียก่อนโตสนุก
นะนะ ตวัดตวัดขึ้นไป ดี เอาพอแล้วศูนย์จุดห้ามา เอาเก็บบริเวณ
นี่ก็
จอนต่ำๆนะ ให้มันเชื่อมไปกับเบอร์หนึ่งอ่ะ เอาก้าวขาสิครับขาจะตาย ไถตวัดสองครั้งแล้วรีบเดินก้าวเข้ามาเลย ก้าววนรอบวนรอบเลยเดินมาเดินมา ยืด ตวัดขึ้นไปทางหนึ่งตวัดไปเก็บพวกท้ายทอยใช่ไหม ท้ายทอย นะ เอาพอแล้วพอแล้วเอาเอาหวีมาทีนี้ คุณดูกระจกที่เห็นไหมเนี่ยมันบานเนี่ย คุณก็มาแนบยกรอยใช่ไหมเนี่ย แนบยกรอยที่หวีลงนี่ก็เก็บออก แนบยกรอย ที่หวีลง แนบยกรอยเก็บขอบตรงมันออกใช่ไหมเนี่ย ไปไปตัดต่อไปเลย แนบยกรอยใช้หวีด้านอะไรใช้หวีด้านห่าง ด้านห่างด้านห่าง อืมเนี่ยเป็นรอยแนบยกรอยไปเลย ดีพี่หวีลงเลยสิครับพี่น้องเออแอบดูกระจกแป๊บนึงมันหายยัง ขอบเหลี่ยมอ่ะ ดูกระจกครับดูกระจก แป๊บนึง มันหายบานแล้วก็ไปขยับตัดจุดอื่นต่อ ค่อยๆก้าวมาแนบยกรอยขึ้นมา ตัวนี้ ดี นั่นแหละ เหลือจะลอยลอยอย่างนี้ขึ้นไปก็ได้สไลด์หวีขึ้นไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ลอยลอยหวีขึ้นไปเนี่ยสไลด์ขึ้นไปเลยหรือแล้วก็แนบยกรอยซ้ำลงไปด้วย เห็นไหมไป จะทำอะไรก็ทำหน้าที่คือตัดให้มันเชื่อม ผมส่วนบน เอาขอบบริเวณมันออกไปก้าวไปก้าวขาไป
ยังไม่เสร็จจานไปยังไม่ได้
อย่าอยู่เกินสองวิจุดแต่ละจุดอะ แนบยกรอยจวดจวดแล้วเดินก้าวขาเลย นั่นแหละ
มันยังไม่มันยังไม่เนียนอ่ะ
เราต้องเคลื่อนไหวต่อเนื่อง นี่ย้ำตัดอยู่นั่นเหรอวนไปวนมาจนหัวแบนหมดแล้ว
มันยังไม่เนียนอาจารย์
เออตัดไป ให้มันไม่มีเหลี่ยมมีขอบ อืม ตัดเกินไป ดีแนบยกรอยไป นี่ ตรงนี้มันหนาเห็นไหมเนี่ยมันเข้มเนี่ย ใช้ปลายหวีสไลด์ ดีขึ้นไหม ไปแนบทุกรอยไป นี่ไปเดินไป นั่นแหละ เรียนตัดผมชายผมหญิงสามสิบวันนั้น ถัวเฉลี่ยก็คือได้ผมชายกับผมหญิง อย่างละครึ่งครึ่ง บานอยู่มันบานอยู่ดูกระจกเดี๋ยวไปเคลียร์บ่อยเห็นไหมเนี่ยมันบานอยู่เนี่ย แนบทุกรอยขึ้นไปเลย น้อยไปเออ ดูกระจกเลย ดูกระจกเป็นไงดีขึ้นไหม ซ้ายขวา มันบานนิดนึงเอาออกสองมิล ข้างนี้ก็บานอยู่ พอพอพอ เอาหยุดนะ ยกลอยลอยลอย ขึ้นไป แนบยกลอยขึ้นไปลง แนบยกลอยขึ้นไปลง มันบานอยู่ เก็บเลยตัวไหนไม่สวยเก็บเลย ดูกระจกด้วยแป๊บนึง อย่าลืมดูกระจกมันยังบวมๆอยู่ตรงนี้บวมอยู่ บวมก็สไลด์ออกปาดออก สวยยัง เอาถอยมา
ยังบวมอยู่ค่ะ
ถอยถอยถอย แนบยกลอยขึ้นไปลง แนบยกลอยขึ้นไปลงดูกระจก สวยแล้วพอใช้กันขอบมา คุมหัวไว้คุมหัวไว้ ขั้นขอบอ่ะตั้งเป็นมีดขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นเลยเดี๋ยวมาดูนี้สิ เดี๋ยวมาดูนี้ สอนฝั่งซ้ายไปดูฝั่งขวามันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันจะดูว่าเริ่มขึ้นเมื่อไหร่
กันโค้งไปเลย คว่ำเป็นมีด ถีลากลงถีลากลงถีลากลง แล้วก็ลากแล้วก็ลากไปยาว เอาทำเองสิ ลองซ้ำรอยผมสิลากมา ดี พอนั่นแหละ ตัวนี้ถ่ายทิ้งข้างล่างถ่ายทิ้งเลย ขนอ่อนอ่ะมีไม่มีก็ถ่ายไป ตวัดขึ้นสิครับ พี่ถ่ายตั้งแต่ข้างล่างตั้งแต่จอนข้างล่างมาถึงกลางหูตวัดขึ้น โอเคไหมถ่ายขนอ่อนทิ้งมุดเนี่ย เออ แล้วก็เลี้ยวกันขอบ พับหูมา ตั้งไว้มีด เห็นไหมแล้วก็คว่ำมือมีดลง พับหูไว้ กรีดลากลง กรีดลากลง กรีดลากลงให้มันเส้นตรงอ่ะทำใหม่ แต่งให้เส้นมันตรง ดีสวยแล้ว พอไปทิ้งเลยข้างล่าง ดีก้าวขา เดี๋ยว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 เรื่องวันนี้วันนี้นี่ อยากให้มันเป็นเส้นไถคนอ่อนไถแค่นี้ก็พอไถแค่นี้ก็อยู่ต่ำๆก็พอถ้าพี่ไถไปหยุดไปหยุดมันจะเป็นขอบไงเห็นไหม พอเป็นขอบแล้วก็เป็นคลื่นมันไม่สวยอีก ตัวออก ลบเส้นออก อ๋อพอ พอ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  ขีดเส้นคว่ำ มือเดียวก็พอครับ กรีดลากลง กรีดลากลงกรีดลากลงเอาทำเอง นั่นแหละไป กันตั้งแต่นั่นแหละคนหลังไปหูโค้งไป ดี ลงไป ไถทิ้ง อ๋อขมับนี้ก็ ตั้งไม่มีขึ้นแล้วก็ไถ ลองดูดิเอาทำดู กันขอบให้มันเป็นให้มันได้ ทำแล้วคว่ำมันนี่คว่ำคว่ำคว่ำ สีละลงสีละลงสีละลง ลากโค้งเป็นรูปตัวสี่ เอาทำดิเอาทำดู
เจ็บไหมลูก
ดี ถ้าเขานั่งมึนๆๆแสดงว่าเขาไม่เจ็บ รับได้อยู่ โอเคไหมมันโค้งเป็นรูปตัวสี่เอาพอ เอาพอแล้วพอแล้ว ตรงเนี้ยมันเข้มไหมเนี่ยมันเข้มอยู่ใช้ไปหวีไล่ ดีขึ้นไหมดีค่ะพูดเสียงดัง
ดีค่ะ
อืม
ดีอีหลีงามอีหลี
นะ สไลด์ไป สไลด์ไป เก็บสไลด์ไปเนี่ย บางทีเราเราตัดด้วยลองฟันมันมา ทำไมคุณยื่นมือมาเพื่ออะไร
อยากอยากจะลอง
นะ แต่จะลองพอแล้วหมดเวลาแล้ว ตอนนี้ดูอาจารย์ใจเก็บงานให้อย่างเดียว คุณต้องรู้มันต้องมีเวลาจบนะ สงครามต้องรู้จากการเริ่มต้นแล้วก็ต้องรู้การจบ ไม่ลบไปเรื่อยทีนี้มันเข้มใช่ไหม ตั้งหวีสไลด์ เอาผมลง เดี๋ยวมาดูอาการซอยผมแล้วกัน เดี๋ยวให้พี่รถตัดผมในตัวเดียว การฉีดน้ำนะพยายามฉีดน้ำฉีดแล้วหวีไปข้างหลังใช่ไหมครับไม่ใช่ฉีดมาข้างหน้าแล้วน้ำไหลเต็มหน้าเลยไปหาทิชชู่มาเช็ดเขาสิครับพี่น้อง ฉีดแล้วหวีไปข้างหลังเลยน้ำไม่ได้ไหลไปข้างหลังไม่ใช่หวีมาข้างหน้า
มาอาบน้ำแล้วมาตัดผม
ทั้งสองอย่างครับ เอาทีเนี้ย ทีเนี้ยเราหาไกลๆข้างหน้าใช่ไหม เราหวีลงมาตัดตัดออกนิดเดียวก็พอประมาณ ครึ่งเซนให้มันพอดีคิ้วอ่ะ หวีลงมาคีบ ลงมาอีก นะ ดี นั่นแหละแล้วก็หวีลงมาตัดต่อเลยคืออย่าปล่อยอย่าปล่อย guideline ดีอย่าเพิ่งปล่อยหวีลงมาเราต้องการเดี๋ยวนะหยุดก่อนเราต้องการให้มันเป็น undercut ใช่ไหมเนี่ย ให้มันเป็นปีกเพราะฉะนั้นเราก็เล็มนิดเดียวพอผมว่าสั้นอยู่แล้วเล็มนิดเดียวเล็มตัดพอเป็นวิธีอ่ะ นิดหน่อย เอา เดี๋ยว นั่นแหละพอได้รู้หลักในการตัด นักเรียนมองไม่ออกไหมว่าจะตัดยังไงดี ก็ตัดพอรู้ทรงก็อ๋อมันคือทรง undercut ดีกว่ามันคือทรง mullet มันคือทรง two block มันคือทรงเปิดข้างลากไส้เนี่ยแต่ละทรงมันก็ รูปผสมคล้ายๆกันแหละ แต่ยังต่ำต้องตัดอะไรทรงมันฐานมันได้ก่อน ส่วนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวอยู่ก่อน ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเราจะตัดเท่ากรอบทรงเลยนะเพราะว่าเราจะให้มันเป็นปีกเฉพาะด้านข้างส่วนด้านหลังตัดเลยกรอบทรงตัดทิ้งเลยเนี่ยเห็นเป็นกรอบทรงไหมเนี่ยกรอบทรงถ้างานด่วนนะเราจะตัด over system cut ขึ้นไปก็ได้ เนี่ย นะ โอเคไหมต่างกันไหมหรืออย่างนี้ก็ได้ ไป นี่ เดินข้างกันเลยนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวเอาที หวีลงมาใช้หวีต้นถี่หวีต้นถี่หวีต้นถี่ รูดลงมาอีกรูดมาเออนิดเดียว เธอจำไม่ได้นะว่าข้างขวาตัดไว้ความยาวเท่าไหร่เธอต้องจำให้ได้ เธอก็หมุนมาหา guideline ใช่ไหมที่เรา mark ไว้เนี่ย ตัดเชื่อม ดี นั่นแหละ เอาไฟเช็คผมเลยดึงผมซ้ายขวาดูเลย ดึงดู เท่ากันไหมเนี่ยดูด้านข้างเนี่ยดูด้านข้างก่อนดูด้านข้าง เท่ากันไหมเนี่ยดึงดูหนึ่งด้านข้างสองลองดึงไหม
แต่เขาขึ้นราคาเขาขายถูกกันมา
เท่าไม่เท่า กรอบ
เข้าค่ะเข้า
ถ้าเท่าแล้วหวีเสยมาหลังบ้านเลย เอายกซอยเลยแบบที่หนึ่ง เอาแนวไหนแนวเจ้าแนวขวางเอาเจ้าแนวนอนก็เอาทั้งใหญ่เอาทั้งแนว
เอายาวๆเลยนะ
มันน้อยไปตัดเราเยอะหน่อย ตัดเลย กี่นิ้ว
สาม
มันสี่นะ
สี่แล้ว เอาสักสี่เถอะ เพราะกวางเขาสั้น
เอาออกนิ้วหนึ่งตัดเลย
เอาแค่นี้นะ
ดีเจ้าที่ไหนเนี่ย
แถวที่หนึ่งเหรอ
ตัดเลย
อยู่ไหนละ guideline เราอะ
ไปไล่หาอีกทีนี้
เดี๋ยวเอา guideline มาก่อน
กี่แถวแล้ว
ครบแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าแสกกลางสิครับ แสกกลาง
ไหนหลักกลางอ่ะ หัวหุ่นก็ขยับตายิบยิบเลยนะ <laughs> ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับกลาง
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวลีลารีบตัดเลยรีบลุก ลุกลงมาอันนี้ตัด ไป แล้วตัดไป ดี
เออสวัสดีค่ะ
ดีตัดไป
ค่ะเอ่ออาจารย์ติดสอนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ดีตัดไป เอาเธอมาสอนต่อดิสวัสดีอาจารย์ว่า อะไรนะ ยังไม่รู้เรื่องเลยเลย อาจารย์ก็ลงมาหน่อยที่ว่า ขอความรู้ อาจารย์เป็นนายกที่นายก ให้ผมมา
แล้วก็ลงไปข้างล่างนิดนึง
ไม่ไม่รู้ว่าไอ้เราคุยกันแน่ใน ไม่มีทางคนนายกบอกเลย อาจารย์เป็นนายทะเบียนเต็มที่เลย
แล้วก็แนวนอน
คุยว่า
แนวขวางแนวตั้งแล้วก็แนวนอนยืนที่เดิมค่ะแล้วก็แนวนอน ออก
ถ้ากรรมการที่มีตังค์ผมก็ต้องดูว่าเขาใส่เสื้อ เอาผมไปบอกเป็นคนมีตังค์นะ แต่คนมีตังค์นะ
อืม
นายกก็แถวนี้ทางเลย
มันก็จะไปเชื่อมกับแนวตั้งพอดีใช่ไหมคะอ่า
ทางทางเรา
ตรงช่วงจุดมงกุฎก็โค้งนิ้วนิดนึง
แน่ ผมมันต้องมาตามทางเรา
พอแบ่งไปประมาณสองสามแถวสี่แถวก็ว่าไป
แล้วการคุยกับได้การทำอะไร
ตัดส่วนเกินออก
ผมไม่ได้
อืมโค้งนิ้วนิดนึง
อุ้ย ไม่มีก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปนี้
ไม่มีก็ไม่ต้องตัดนะนั่นนะ เข้ากัน ข้างหลังก็ขึ้นใช่ไหมพี่ตุ๊ ต้องหลับนะครับน้อง รอกันก่อนนะใกล้เสร็จแล้ว โอ้มีหัวงอกด้วยนะเนี่ยเอาออกไหม มีหนึ่งเส้นเลยเนี่ยมันคันมากเลยนะเนี่ย พี่ตู่ยังอยากให้ถอนนะอยู่พี่ตู่ถอนหมดหัวแล้ว
หมดหรือยังคะหมดหรือยังแถวหรือยัง
แต่สุดท้าย
เสร็จแล้วก็เอาฟันปลามาสับเลยสับให้บาง พอแล้วไม่ต้องหวีเอาฟันปลามาสับให้บาง ยกขึ้นไปสับหนึ่งสองสามหวีลงแถวที่สองหนึ่งสองสามหวีลงเนี่ยสามทียกสามทีตรงไหนหนาก็ยกขึ้นไป งับให้สุดพี่นุชชอบงับครึ่งเดียวงับครึ่งเดียวผมที่ออกมาคือแค่ตรงนี้มันย้ำอยู่กับที่งับให้สุดกรรไกร งับให้สุด อืมนั่นนะงับให้สุด มันบางแล้วก็พอข้างหน้าลองหวีลงมาหวีลงมาหน้ามาเนี่ยเห็นไหมตรงตรงข้างหน้าที่เราหาความยาวไว้ <laughs> หวีหาหวยแล้วคะ ตัดเลยพี่ข้างหน้านะที่เราหาความยาวนี่ไงพี่นุชไม่เห็นหรอ
ตัดตรงไหนอ่ะ
จะหมดหัวอยู่แล้วเนี่ยเสร็จยัง
ว่ามันหนาเนี่ย มันหนาเนี่ยตัดเลยเนี่ยเนี่ยตัดไปเลยมันหนาเพราะว่าอะไรเราเราหวีคีบลงมาใช่ไหมแล้วเราก็ตัดตรงไว้มันหนาค่ะ
ว่ามันนานอยู่เหรอ
ใช่
มันหนาพี่นุชช้อนขึ้นพี่นุชก็ตัดเลยเนี่ย
ผู้ตามไม่มีแล้วซื้อใหม่ไงผมยาวอ่ะ
เนี่ยหมดแล้ว เนี่ยตรงกลางมันบางแล้วก็พอเนี่ยเห็นไหมคะเพราะว่าเราเกิดจากการเราตัดตรงไว้เห็นไหมคะมันบางพอแล้ว
ค่ะวาง
เนี่ยข้างๆก็พอแล้วเนี่ยเอาเป่าเสร็จผมได้ค่ะเสร็จแล้ว
พอแล้ว
มองต้องเป่าแต่แรกต้องเป่าแต่แรกอย่าให้มันมีขอบสมมติว่าลูกค้าเขาเปะด้านนี้ใช่ไหมคะพี่นุชก็ต้องเป่าแต่แรก เนี่ยเปิด เป่าไปในทิศทางที่ผมที่เขาต้องการต้องเป่าแต่แรกเราไม่เราจะไม่เป่าย้อนถ้าเราเป่าย้อนนะทีเนี้ยเราจะเก็บงานอยู่นั่นอ่ะมันจะไม่เสร็จสักทีเนี่ยแบ่งเป็นแถวก็คือหนึ่ง สองสามสี่หมดแล้วเนี่ยได้ไปปัดมือไป มาผมอ่ะมาอยู่ไหนผมอ่ะมันจะไปได้ก็ต่อเมื่อใช้หวีบังคับแล้วใช้ลมปัด เห็นไหมคะมันจะไปหมดแล้วดูดูในกระจกเห็นไหมใช้ผมขึ้นจังหวะที่เกี่ยวผมอ่ะไม่อยากให้ผมมันพันอ่ะเอาความร้อนออกก่อนเกี่ยวผมก่อนแล้วเอาความร้อนใส่ รีบใส่แล้วก็เราต้องทำไวนิดนึงเพราะว่าอะไรไดมันร้อนนะคะถ้าเราไปจี้มากๆเนี่ยหัวไหม้ผมไหม้นะคะอ่าเราต้องให้มันไวๆนิดนึงมือไม้เราต้องไว
ตัวหมดตัวหมด คิดใหม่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 
นะคะ แปรงไปเลยเนี่ยหวีผมง่ายๆเนี่ยพี่นุชเห็นไหมตรงเนี้ยมาดูก่อนข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยผมมันลงอย่างนี้ถ้าเราปัดมาอย่างนี้เป็นไงดูในกระจกมันชี้ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไดเป่าอย่างนี้แล้วก็ลงมาข้างหน้าอย่างนี้ก็คือไปในทิศทางของผมเลย เออ รีบตักรีบออกรีบตักรีบออกอืมนั่นแหละ อ่านั่นแหละหวีด้วยตักด้วยนั่นแหละค่ะ ไหนไหมแค่นี้ก็รอแล้วน่ะ ข้างหลังก็ไดทุยปกติเออพยายามเอาลมไดอ่ะให้มันเข้าเส้นผมด้วยใส่ปากไดเพื่อระบายความร้อนนะคะไม่ให้ไดมันอยู่กับที่แค่นั้นเองไม่ให้ความร้อนมันอยู่กับที่นะคะเอาหวีไป หวีไปเออเป่าผมเป่าให้เป็นทรง อ่าใส่ปากไดให้กระจายความร้อนลูกค้าจะได้ไม่ร้อนศีรษะ นะคะอ่าโอเคไหม โอเค
ไม่โอเคใส่หน้าไหม
เพราะว่ามันสั้น
ไม่ตั้งล้อปีกำลังหล่อแล้วเนี่ย
อ่าเอาให้แห้งเลยค่ะ
นั่งดู
เอาให้แห้งเลย
หน้าคมเหรอ
อ้าวชื่อทรงอะไรคะสรุปให้ฟังหน่อย
เอ่อ
ทรง undercut
Undercut ว่าจะไปต่อมันพรุ่งนี้
อ่าว่าจะไปต่อวันพรุ่งนี้ undercut ก็ไถอยู่ประมาณห้าเบอร์
ค่ะ
มีเบอร์อะไรบ้างคะขึ้นทรงเบอร์อะไร
สามสองหนึ่งเอ้ยหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าหนึ่งแล้วก็
อ่า ศูนย์จุดห้าโอเคห้าเบอร์นะคะแล้วก็ข้างบนก็
ศูนย์จุดห้า
ตัดนะคะความยาวออกนิ้วหนึ่งนะคะแล้วก็แต่งทรงฟันปลาแล้วก็ตัดทรงนะคะก็ใครอยากเรียนนะคะ
ค่ะ
เรียนรู้นะคอร์สตัดผมชายหญิงนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะคะแล้วก็ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะคะเก็บเลยตรงไหนที่มันดีๆแล้วกรรไกรก็ได้ เนี่ยแต่งๆ ถ้ามันไม่มีก็คือเสร็จแล้วใส่แว็กจัดทรงปัดทำความสะอาดได้เลย นะคะสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะตั้งอยู่ถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะคะเขตสายไหมกทมนะใครอยากมาจองคิวตัดผมหรือสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนคอร์สต่างๆนะคะก็โทรศัพท์มาสอบถามได้นะคะด้วยตัวเองนะใครอยากเรียนนะคะมีหลายคอร์สนะคะให้เลือกวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างนุชด้วยนะคะมาจากสวีเดน ชื่อทรง undercut โอเค มีอะไรจะบอกไหมมีอะไรจะพูดไหม ไม่มีค่ะ
มือใหม่นะคะ ไม่เคยเป็นมาก่อนนะ ไม่เคย ไม่เคยจับหวี ไม่เคยจับกรรไกรมาก่อนนะ
โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ว่าไงนะคะคุณลูกค้า
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ